สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่แอนค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็
มาเล่นแมปเก้าเก้าคืนในป่า
โอเค
นั่นเองนะคะ น้องอุ้มเนี่ย อยู่มาถึงแปดสิบสี่วันเลยนะคะทุกคน
แปดสิบสี่วัน
จะครบเก้าเก้าวันแล้ว แต่ว่าไม่ทัน
พี่แอนศูนย์วัน ไป
ไปเข้าสร้างห้องสองคนจ้าห้าห้าเลยเหรอ
เออ ก็ไปเล่นไปเถอะ
โอเคได้
เผื่อมันอาจจะสนุกก็ได้นะ
โอ้ย ทุกคนศูนย์วันหมดเลย
มีแค่น้องอุ้มคนเดียวที่
เยอะสุด
เยอะสุด
จริงๆน้องอุ้มก็ไม่ได้เล่นตึงอะไรหรอก เพราะว่าเพื่อนแบกนี่แหละอุ้มเลยไปถึงแปดสิบสี่วัน
มาเร็วๆ ใครจะเข้ามาก็รีบเข้ามาเถอะ
โอเค มีกันแค่สามคน คือพี่แอนเล่นเป็นอยู่เนาะ ไม่ใช่
อ่ะมาแล้ว
ให้ถือขวานค่ะ พี่แอนมีขวานไหม
ไม่มี
ขวานคืออันนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ไปตัดต้นไม้ พอได้ต้นไม้ปุ๊บก็ใส่ถุงดี ตัดตัดกดตัด สวิงสวิง ตัดตรงนี้ค่ะ
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ตัดต้น
ทำไมมันตัดยากจัง โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
ใส่ถุง หยิบถุงมา กดคลิกแล้วคำว่าร้านค้า
นี่ไง
โอเค แล้วก็
ไปตัดมาเพิ่ม
มันมีจำกัดนะ ได้แค่ห้านะ จำกัดมันอะ
ก็ยังไม่ถึงเลย
พี่ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ทำไมพี่ใส่อารมณ์อีกอุ้มเป็นน้องสาวที่ดีนะคะ อุ้มจะไปหาไฟฉายมาให้พี่สาว ตอนกลางคืนพี่สาวจะได้เดินทางได้ปลอดภัย โอเค ที่หาไฟฉายอยู่แถวนี้พอดี <coughs> พี่แอนเราต้องหาอาหารด้วยนะ พวกกระต่ายเอาค้อนไปทุบมันอะเข้าใจไหม
อือฮึ
ถ้าเราไม่มีอาหารกินเราเลือดลดเราตายเหี้ยหมาป่า ถ้าเจอหมาป่าพี่แอนไม่ต้องต่อสู้กับมันนะ เอาแค่กระต่ายก็พอ หนูเป็นห่วงพี่แอนเดี๋ยวตาย หมาป่ามันกัดแรง
นี่ไง ได้กระต่ายมาแล้วเนี่ย ทำไงอะ
อ่ะพี่แอนกดใส่กระปุ้ย หุยหุยหนูขอได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย หนูขอได้ไหม
อะไร
เอออันนี้อุ้มถืออยู่อุ้มขอได้ปะ ตัด
แล้วเราทำไงดีเนี่ย
ก็กดเก็บใส่กระเป๋าสิ
กระเป๋าพี่เต็ม
โอเคไม่เป็นไรพี่แอนเอาไฟฉายกดกดไปที่ไฟฉายแล้วกดคำว่าเอา ไปที่ไฟฉาย กดก็กดเลือกอันนี้ก่อนกดทีนี้ฟราว อุ้ยกดปลูกซะงั้นอะ กดตรงนี้ค่ะกดนี่ แล้วกดคำว่าเอาเอาโอเคไม่มีไฟฉายละ ไหน พี่เองหนูจัดการมาเองมันสี พี่แอนอย่าตายพี่แอนอย่าตาย
นี่ไงได้เนื้อ
พี่แอนไปยืนอยู่ตรงกองไฟนะเลือดมันจะได้เพิ่มไปกองไฟไปเดี๋ยวพี่แอนตุยหนูเป็นห่วงไปยืนกองไฟไปยืนกองไฟอย่างนี้เลยพี่แอนอ่ะ มันจะเพิ่มเลือด
มีแครอทด้วยนะ
โอเคฮะ
กินเลย
หนูมีซุปมิโซะด้วยนะ เพราะว่า skin หนูมันให้มา
โอ้พี่ไปฆ่ากระต่ายมาตั้งเยอะพี่ไม่ได้กินกระต่ายเลยเหรอ
ก็กินเลยพี่ ก็หยิบกินเลยสิจ๊ะ โอเค
อันนี้พี่ปลูกไหมเนี่ยผักเนี่ย
ไม่รู้ อุ้ยหนูได้ถุงดีมากระสอบดี สามารถเก็บได้สิบห้าอัน แต่ยังไม่ได้ขวานดีอะ ขวานดีมันทำให้เราตัดไม้เร็วขึ้น เฮ้ย กลางคืนมันจะมา พี่แอนระวังหน่อยนะ ระวังกวางมาหานะจ๊ะ พูดด้วยความเป็นห่วง เป็นใย โอ้พี่แอนเพื่อนคนอื่นเขาเจอพวกกระสอบถุงดีแล้วเนาะ เรายังไม่เจอเลย ให้พี่แอนเก็บตามหีบสมบัตินะ ให้กดค้างไว้
ฆ่ากระต่าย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 
พี่แอนอันนี้ระวังกวางนะจ๊ะ พี่แอนอยากเจอกวางไหม ดูค่ะ
ฆ่ากระต่ายก่อน
โอเคได้
ไปเอา
นอกจากเราต้องอันนี้แล้วเราต้อง
นำนำอาหารกลับกองไฟ
ไปคราฟด้วยนะจ๊ะ โอเคเรามาคราฟของกันก่อน ใช้อันนี้ เอ้า ไม้ห้านี่หว่า
เอาอาหารพี่ไปไหนอะ
หนูไม่รู้ อยู่ในกระเป๋าไง ออกมาก่อนสิ พี่แอนไปยืนอยู่ตรงกองไฟเลือดจะได้เพิ่มไปเลือดพี่แอนเหลือแค่นั้นอ่ะ
วาง
ตายนะ
เอาเอาอาหารมาเก็บไว้ก่อน
โอเค ไม่ใช่นั่นเครื่องบด เอามาบดไม้ก็ได้เพื่อเอาไปประดิษฐ์ของ
นี่ไง
เข้าใจ
อืมเอาอาหารมาเก็บไว้เยอะๆหรือว่าเราต้องกินวะ
ต้องกินด้วยนะ ถ้าไม่กินเราก็ตาย
เหรอ
เลือดลด ต้องดู มันจะดูยังไงว่าเลือดมันเต็มหรือไม่เต็มฮะ มันเต็มอยู่แปลว่ากินครบแล้วแค่นั้นแหละ ง่ายๆอยากเป็นน้องสาวที่ดีไง อุ้ยแบบมีห้าเนี้ยอุ้ยไม่มีอะไรนะคะ วิ่งเลย มันแย่ง
โอ้สวัสดีเพื่อนๆอันนี้คืออะไรวะ
ของไม่พอไง เห็นไหม
พี่มีไม้
อู้หนูต้องกินอาหารตอนนี้ไม่งั้นหนูจะตาย นี่ครบละ
ทำไมกระเป๋าพี่เต็มพี่ต้องเอาของออกจากกระเป๋าอ่ะ
ใช่เอาจากกระเป๋าเลย เฮ้ยก็ไม่
อืม
ไม่สิ
เอาเอาไม้มาใส่ไฟได้ไหม
เท้ากระต่ายเท้ากระต่ายกู เท้ากระต่ายหนู
ทำไมอ่ะ
มันแย่งเท้ากระต่ายหนู หนูจะเอาของหนูก็เลยไม่ได้ซ้ำโอ้ห้าขวบไม่ได้ไหมหนูจะแลกกับอันนี้แต่ว่ามันแย่งหนูเอาไปเนี่ยว่า อืมไปล่ากระต่าย
หนูเอาออกมาทำไมอ่ะพี่พี่ให้หนูไม่ใช่หรอ
หนูว่าว่าจะเอาไปเก็บเพราะว่าหนูเผลอกดเอาออกมาเราไม่คิดว่ามันจะแบบ แย่งหนูไปอ่ะ กระต่ายอยู่ไหน มาให้จะล่าซะดีๆพวกกระต่ายแกไปอยู่ไหนมา หมาป่าก็ได้มามามาหมาป่าก็ได้มา มามา เออหมาป่าก็ดีเหมือนกันแหละได้เนื้อเยอะ เชอะไม่ง้อหมาป่านะไม่ง้อกระต่ายนะ เออหมาป่าก็ได้เชอะ เจอตัวหนูขอฟันหน่อยละกันหมันเขี้ยว ทำไมทำไม